วันนี้เราจะฟื้นฟูสารกรองด้วยเกลือนะครับ อันนี้เป็นถังกรองขนาด 10 นิ้วนะครับ ติดตั้งมา ประมาณ 4 ปีแล้ว โอเคขั้นตอนแรกเราก็จะเติมเกลือเข้าไปนะครับ เติมเกลือเข้าไปในถังนี้นะครับ หลังจากที่เราเติมเกลือลงไปในถังแล้วนะครับ เราจะเติมเกลือประมาณ 5-10 กิโลนะครับ สำหรับถังกรองขนาด 10 นิ้วเนาะ ขั้นตอนแรก เราก็จะ หมุนไปที่ by refill ล็อกนี้ by refill นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้ก็อาจจะมีน้ำออกมาทางนี้ด้วย นะ เป็นการเติมน้ำนะครับ เป็นการเติมน้ำลงไปถังน้ำเกลือ น้ำก็จะวิ่งมา จากเส้นนี้ เข้าถังน้ำเกลือนะครับ เติมน้ำนะครับ เราก็จะเติมน้ำให้ได้ประมาณ 50 ลิตรขึ้นไปนะครับ แล้วจะเติมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหาสายยางเติมน้ำจากตรงนี้มาลงตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ หลังจากที่น้ำเต็มแล้วนะครับ หลังจากที่น้ำ ได้เกิน 50 ลิตรแล้วนะครับ เราก็จะหมุนหัววาล์วไปที่ by slow หมุนไปที่ by slow นะครับ by slow ก็จะเป็นการดูดน้ำเกลือนะครับ จากถัง น้ำเกลือเข้ามาที่ ถังกรองนะครับ โดยที่จะมีน้ำออกมาจากทางช่อง backwash นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ น้ำจะต้องเปิดเข้าระบบนะครับ ระบบจะทำการลักน้ำดูดน้ำย้อนขึ้นมานะครับ ที่ถังกรองนะครับ รอจนกว่าน้ำจะหมดเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา ทำการดูดน้ำเกลือเข้าไปในถังแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดวาล์วน้ำไม่ให้น้ำเข้านะครับ เพื่อเป็นการแช่เกลือ การแช่น้ำเกลือก็จะเป็นการฟื้นฟู สารเรซินเนาะ เรซินที่ถูกแช่ด้วยน้ำเกลือก็จะพองขึ้น แล้วก็เราก็จะทำการ backwash เอาหินปูนที่เกาะอยู่ตามเรซินออกไปนะครับ อันนี้เราปิดวาล์วเป็นการแช่เกลือไว้สัก 15 นาที ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการแช่ น้ำเกลือไว้สักประมาณ 20 นาทีแล้วเนาะ เราก็ มาทำการ เปิดน้ำแล้วเราจะ backwash นะครับ เปิดน้ำแล้วหมุน backwash เพื่อล้างเกลือออกจากถังกรองนะครับ หมุนไปที่ตำแหน่ง backwash แบบนี้ เราก็จะ backwash สัก 5 นาทีนะครับให้น้ำสะอาดเข้าไปล้าง น้ำเกลือที่อยู่ในถังนะครับ น้ำก็จะออกท่อ backwash เหมือนเดิมเนาะ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เรา backwash แล้วนะครับ เราก็จะหมุนมาที่ fast rinse Fast rinse ก็จะเป็นการล้าง จากด้านบนลงล่างเหมือนกัน ก็คือเอาน้ำสะอาดนะครับ ล้าง น้ำเกลือ น้ำก็จะออกมาที่ท่อ backwash เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสัก 5 นาที ให้ล้างเกลือออกให้หมดนะครับ หรือว่า test จนกว่าจะหายเค็มนะครับ โดยการ ชิมน้ำดูก็ได้นะครับ 5 นาทีแล้วเราก็มา test น้ำว่าถ้าน้ำยังไม่หายเค็มเราก็ เปิดต่อไปนะครับ หลังจากที่เรา fast rinse เรียบร้อยแล้วนะครับ test แล้วน้ำก็หายเค็มแล้วนะครับ พอเรา test แล้วน้ำหายเค็มแล้ว เราก็มาหมุนที่ service นะครับ ที่ตำแหน่ง service นะครับ เพื่อเป็นการ ใช้งาน หมุนมา service เพื่อการใช้งาน และอย่าลืมเปิดน้ำเข้าถังนะครับ หมุนมา service แล้วเราก็เปิดน้ำเข้าถังได้เลย โอเค เสร็จแล้วพร้อมใช้งานครับ วิธีล้างสารเกลือ ง่ายๆนะครับ แค่ทำตามขั้นตอนนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าเพื่อเป็นการฟื้นฟูสารกรองเรซินให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อการกรองที่มีประสิทธิภาพเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการ ฟื้นฟูสารนะครับ หากมีข้อสงสัยยังไงสามารถติดต่อมาที่เพจหรือทักไลน์ มาได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำ คอยให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ ติดปัญหาตรงไหนสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ